สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มา พบกับของถูกของดีแต่ไม่ฟรีนะคะกับ Dr.ปุ้ยนะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอก็คือเป็น หมูหันนั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่ บริเวณเส้นองครักษ์นะคะ ก็คือเลย เอ่อมสวองครักษ์ตรงคลองสิบหกมา พอผ่านโค้งก็จะ ก็เนี่ยค่ะเป็นทางเส้นเลยจะเจอแบบเป็นร้านขายหมูหัน ซึ่งเออเส้นนี้จะขายหมูหันแบบถูกค่ะ มีตั้งแต่สามร้อยถึงห้าร้อยนะคะ เราไม่ต้องซื้อที่แบบตัวราคาเป็นพันนะคะ มีตามนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า มันหน้าตาเป็นยังไง มันมีหลายร้านนะคะ แล้วร้านที่เราเลือกวันนี้ก็คือร้านน้องโด่งหมูหันค่ะ ก็คือว่าเราขับมาจากทางธัญญาใช่ไหมคะ เลยคลองสิบหกมาปุ๊บ เราก็จะกลับรถร้านจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง นี่นะคะ ร้านน้องโด่งหมูหัน
เดี๋ยวของเราตัวห้าร้อย
นี่นะคะ อันนี้เป็นไซส์ราคา
มีจากสามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
เจ็ดร้อยนะคะที่ ที่โชว์อยู่
สามห้าเจ็ดแปด
แล้วบนสุดนะคะ
แล้วเราจองห้าร้อยว่ะ
จะเป็นหนึ่งพัน นี่เราโทรมาสั่งไว้เราก็ขับรถมาเอา เราสั่งไซส์ห้าร้อยนะคะ หันของเรา
เย็นด้วย
อืม นี่นะคะของเราที่สั่งไว้ ยังอุ่นอยู่ อันนี้เป็นไซส์ราคาห้าร้อยบาทค่ะ อืม
โลอยู่คนเดียวเลย
นี่นะคะ หมูหันของเราก็เสร็จแล้ว
ถ่ายป้ายกับเบอร์โทรด้วยนะคู่
นี่
ขีดขีดกลางที่หน่อยนะคะ
นี่นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออดูได้มาได้เลย
จะพอกินไหมเนี่ยตัวแค่นี้
จ้ะเดี๋ยวหยิบเลย อ๋อ ไปแบบนี้ป้าทำแค่นี้เรามาถูกแล้วห้าสิบเก้า
หมายถึงว่าเราสั่งเล็กไปเปล่า
มาโทรมาก่อนนะคะ
ค่ะ
พี่ชอบกินตัวเล็กนะ
เพราะว่าวันธรรมดาบางทีของมันจะหมดนะคะ
อืมค่ะ
ไอเนี่ยโทรมาแล้วเก็บไปให้เนี่ยก็เหลือตัวสุดท้ายเนี่ยห้า
ใช่หนูก็
อ๋
ร้อยเนี่ย
กลัวจะไม่ได้กินตัวเล็กชอบกินตัวเล็ก
อ
เนี่ยตัวสุดท้ายมันก็เหลือ
ก็คือเดี๋ยวเราจะ เอากลับไปทานที่บ้านนะคะ เพราะว่าอ่าที่ร้านเป็นแบบซื้อกลับบ้านไม่ได้มีให้ทานที่ร้านเนาะ
เนี่ยน้ำจิ้ม
อืมหนังกรอบมากค่ะ อ่าจิ้ม อันนี้ ชิมก่อน เราจะกลับบ้านไปทานกันที่บ้านนะคะเป็นไง กรอบ เยี่ยม
ขอน้ำจิ้มเพิ่มด้วยนะคะสักถุง
ซื้อน้ำซื้ออะไรมาเลย มันมีอยู่จริงแต่ลูกค้าต้องเตรียมน้ำติดมือมา มีหมูอย่างเดียว
ของเราก็เสร็จแล้วนะคะนี่ โอ้
ทานที่นี่ได้นะ
เตรียมกลับเลยไม่มีให้ให้ทานในร้านใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าใครอยากทานริมน้ำนะคะทางร้านก็บอกว่ามีค่ะนี่
เดี๋ยวนะ
ตัวเพิงตรงนั้นริมน้ำเนี่ยเตรียมเก้าอี้ น้ำเนิ้มกระติกน้ำอะไรมาทานเองได้เลยค่ะชิลๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างวันนี้เราซื้อกลับไปทานบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการชำแหละ
ทำการชำแหละปลา
หมูแล้วนะคะ
วันนี้ทำการชำแหละหมู
นี่ก็เราจะชำแหละหมูแล้วนะคะ น้ำจิ้มก็จะมี
ใช้วิธีแบ่งครึ่งตัวแล้วเพราะว่า
สองอย่าง
ต้องแบ่งอย่างนี้แล้วแบ่งแล้วไม่ได้
นะคะที่ให้มา
เอามาใส่ให้ อืม
ตามน
เอาน้ำจิ้มไปี้ให้ แต่เรากินหาง
น้ำจิ้มสีดำนะคะ
พี่บินกินก็มาตัวนี้เออ
ก็จะเป็นตัวซีอิ๊วหวานนะคะ
แต่มัน
โอเค
มันก็หมูติดเนื้อให้ให้
แล้วก็อีกน้ำจิ้มหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว ก็จะแบบ
เนี่ยจีขาให้ไปเลย
แจ่วเลยอะค่ะน้ำจิ้มแจ่วอะ
เนี่ยกินงี้เลย
กินไหม โอเค เราเตรียมทุกอย่างพร้อม ส้มตำผักสด แล้วก็ พระเอกของเรา หมูนี่เอง
อันนี้นะคะเรามาทานที่บ้านหนังมันก็จะไม่กรอบเท่าที่เราชิมที่ร้านแล้วนะคะ อันนี้คือหมูหัน เห็นไหม น้องโด่งตรงองครักษ์นะคะตัวนี้ห้าร้อยบาท ไปซื้อกันได้นะคะหมูหันน้องโด่งก่อนไป นะคะก็คือเขาให้โทรไปสั่งนะคะคือว่าควรจะโทรไปสั่งก่อนแล้วคือเราค่อยไปรับ
เดี๋ยวเราจะติดเบอร์ให้
ใช่
มากินปลาเลยกินหมูด้วยลูกอยากกินปลาเลยกล้างเยอะ
แล้วเขาจะเก็บไว้ให้ด้วย ควรจะโทรไปสั่งอืมไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันจะหมดนะคะ
อืมเดี๋ยว
ไงวันนี้เราก็
แย่เลยลูกเอ้ย
นำเสนอหมูหันที่เป็นถูกและดีนะคะแล้วไงเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าว่าจะมีอะไรมาแนะนำอีกกับของถูกของดี วันนี้เราก็ขอลาไปกินก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ฝาก subscribe ช่องด้วยนะคะบ๊ายบาย